แฟนคลับส่งกำลังใจถึงแบมแบมgot7ลงสตอรี่ข้อความแค่อยากหลับแล้วไม่ตื่น ล่าสุดเคลื่อนไหวแล้ว ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วง เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยสำหรับแบมแบมกันพิมุกภูวกุล หรือว่าแบมแบมgot7หนุ่มไทยมากความสามารถจากวงการเคป๊อปดังไกลถึงระดับโลก ซึ่งก็เพิ่งจะสร้างปรากฏการณ์ World Tour Concert และมาปิดทัวร์ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน สร้างความประทับใจพร้อมกับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลาม อย่างไรก็ดี วันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมา หนุ่มแบมแบมก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับเป็นห่วงไม่น้อย เพราะว่าเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา หนุ่มแบมแบมได้ลงข้อความบนสตอรี่อินสตาแกรมว่าผมแค่อยากหลับไปแล้วไม่ตื่น จะได้พักเสียที โดยในเวลาต่อมาหนุ่มแบมแบมก็ได้ลงข้อความในสตอรี่เพิ่มเติมว่า ผมทำงานมาอย่างยาวนานต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ และก็ยังเหลืออีกยาวไกลที่จะต้องไปต่อ มันเกิดเป็นความกดดันและความเครียดมากมาย ร่างกายของผมเองก็ไม่ได้รู้สึกแข็งแรงเป็นเวลานาน บางครั้งผมก็รู้สึกอ่อนไหวและเปราะบาง ผมจะทำให้ดีที่สุดในปีนี้ และจะหาเวลาพักผ่อนครับ ผมจะไม่เป็นไร ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วง ขอให้มีวันที่ดีนะครับ โดยในภายหลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป แฟนคลับทั่วโลกต่างพากันส่งกำลังใจให้กับแบมแบม ผ่านแฮชแท็ก #WeLoveYouBamBam เพื่อส่งกำลังใจและ support รวมทั้งอวยพรให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารจาก K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ